สมกนะสมกนะไ่สมุกก็ไ่สมกโอ้โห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 ไอ้เชี่ยช็อตกัน One enemy remaining. Spike is cat, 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 Stim beacon here, cat, cat, โกนายพิโดนายพโดนายพโดเข้าให้มึงอ่ะสมบังวันหันมายิงดี่กูฮาเลยนะเอ้ยสองเอดอ่ะ